แมนยูไนเต็ดขาดทุนยับ 92 ล้านปอนด์ ดีลปล่อยอันโตนี่และฮอยลุนด์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับขาดทุนมหาศาลถึง 92 ล้านปอนด์ หลังตัดสินใจปล่อย 2 แข้งดังในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ได้แก่อันโตนี่และลาสมุส ฮอยลุนด์ อันโตนี่นั้นย้ายมาในปี 2022 ด้วยค่าตัวที่สูงถึง 82 ล้านปอนด์ แต่ผลงานน่าผิดหวังครับยิงได้เพียง 5 ประตูในพรีเมียร์ลีก สุดท้ายถูกขายขาดให้กับเรอัลเบติสที่ 19 ล้านปอนด์ บวก add-on อีก 3 ล้าน หลังเคยถูกปล่อยยืมมาก่อนหน้านี้ ทางด้านฮอยลุนในวัย 22 ปีครับคว้ามาจากอตาลันตาด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์ เมื่อซีซั่นก่อนยิงได้แค่ 4 ประตูในลีก ล่าสุดถูกปล่อยยืมให้กับนาโปลี ค่ายืมราว 5 ล้านปอนด์พร้อมกับออปชั่นซื้อขาด 38 ล้านปอนด์ หากพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ 2 ดีลนี้สะท้อนการลงทุนที่ล้มเหลวของแมนยูครับทำให้สโมสรขาดทุนรวมเกือบ 100 ล้านปอนด์ และกลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการซื้อนักเตะราคาแพงที่ไม่ตอบโจทย์ผลงานในสนาม